ไม่มีเงินไม่มีเวลา แต่ว่าอยากทำธุรกิจ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ยินบ่อยเหมือนกัน สวัสดีครับทุกคน ก็ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง เรื่องของ excuse ละกันเนาะ ใช้ภาษาอังกฤษมันจะได้ดูซอฟต์ลงจริงข้อภาษาไทยเรียกว่าข้ออ้างนะครับ ไม่มีเงินกับไม่มีเวลา แต่ว่าถ้าพูดถึงมุมของคนไม่รู้อะเนาะ ตอนที่เราไม่รู้อะเราก็ไม่รู้จริงๆ เราก็คิดแค่ว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินน่ะ เราจะไปเริ่มทำธุรกิจเหมือนเพื่อนๆได้ไงที่เขาเปิดร้านนู่นนี่นั่น หรือลงทุนทำนู่นนี่ เขาต้องใช้เงินต่อเงินน่ะ แล้วก็ต้องมีเวลาที่จะไป เรียนรู้อีก แล้วก็ต้องไปทำ มีเวลาที่จะแบบ เรียนรู้เรื่องการลงทุนการธุรกิจอะไรต่างๆอีก ก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เอาจริงๆปะจริงๆอ่ะการเริ่มธุรกิจอ่ะมันไม่ต้องใช้เงินหรอก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทำไมเราถึงกล้าพูดทำไมมารินถึงกล้าพูดว่าการทำธุรกิจไม่จำเป็นต้องใช้เงิน คือมันใช้ไหมมันก็มีใช้เป็นค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆบ้าง แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเยอะมากในการทำธุรกิจ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะต่อให้มีเงินเยอะ แต่ขาด2อย่างนี้ไป เราก็ทำธุรกิจไปไม่รอดนะครับ2อย่างแรกที่ต้องมีนะครับการเริ่มทำธุรกิจไม่ต้องใช้เงิน แต่ต้องใช้ความรู้กับประสบการณ์2อย่างเนี้ยเราสามารถหาได้ for free เน้นเลยคำว่าฟรีนะครับฟรีจริงๆเพราะธุรกิจทั้ง 2-3 อย่างที่มารินเริ่มทำมานะครับไม่ใช่ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่แรกเลยแต่อันที่มันทำแล้วก็รู้สึกว่า success กับมันเนี่ย 2-3 อย่างเนี้ย เราไม่ได้ใช้เงินลงทุนเลยอะแต่เราใช้ความรู้นะครับเราก็แค่อ่านหนังสือแล้วก็ดู YouTube ฟังพอดแคสต์จริงๆ ไปดูในเรื่องที่เราสนใจนะครับเรื่องที่เราต้องการจะประสบความสำเร็จอะเราสนใจเรื่องอะไรเราก็ให้เวลากับสิ่งนั้นเยอะๆนะครับอย่างแรกที่มีคือมีความรู้ความรู้หาได้จากไหนเดี๋ยวนี้ในยุคที่เป็น information age เนี่ยเราสามารถหาความรู้ได้ง่ายมากเลยเราแค่เปิด YouTube อะเราก็เจอแล้วใช่ป่ะแต่จริงๆอะอยากบอกว่าสนับสนุนการหาความรู้จากการอ่านมากกว่าเพราะว่าการอ่านหนังสือนะครับจะอ่านเป็น e-book หรือว่าจะอ่านเป็นเล่มก็ได้มันจะช่วยให้เราฝึกเรื่องของสมาธิแล้วก็ความอดทนได้มากขึ้นด้วยนะครับก็จะต่างจากการดูการฟังนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นการฟังพอดแคสต์หรือว่าการ ดู หรือฟังพอดแคสต์ก็ได้นะครับเนี่ยฟังช่องนี้แหละ <laughs> เป็นต้นนะครับตัวอย่างเราก็จะได้พักผ่อนสายตาด้วยเนาะ ทีนี้คนที่คิดว่าการทำธุรกิจหรือว่าการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยจะต้องลงทุนจะต้องใช้เงินนะครับอันเนี้ยเป็นคำพูดหรือว่าเป็นความคิดของคนที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือก็เป็นคำพูดของคนที่ยังไม่เข้าใจการทำธุรกิจอ่ะ ต่อให้มีเงินนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างมาเยอะมากมายและอย่างเช่นเพื่อนๆที่ ขอเงินที่บ้านมา5ล้านเปิดร้านกาแฟเปิดร้านแบบคาเฟ่สุดท้ายเขาเจ๊ง แล้วเขาก็ได้เอาบทเรียนมาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยแหละ เรียนจบใหม่อะไฟแรงอะแล้วก็แบบที่บ้านมีเงินนะเนาะก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเป็นเจ้าของกิจการเลยสรุปว่าพอทำปุ๊บ ก็ลงทุนทำร้านทำนู่นทำนี่สรุปขายไม่ได้เพราะอะไร ไม่รู้ว่าจะทำการตลาดยังไงดูแลลูกน้องยังดูแลไม่เป็นระบบภายในร้านระบบจัดการอันนู้นเสียไอ้นี่มีปัญหาแก้ปัญหาไม่เป็นเพราะไป start big เลยถูกไหมครับไปเริ่มใหญ่เลย เนี่ยอยากแนะนำว่าให้ start small ก่อนการที่เราเพราะว่าเราขาดประสบการณ์ด้วยไงใช่ป่ะ1ความรู้ไม่มี2ไม่มีประสบการณ์แน่นอนว่าเงินมันก็จะหนีจากเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำธุรกิจได้เนี่ย ลงทุนเวลาของตัวเองก่อนนะครับลงทุนเวลาของตัวเองในการหาความรู้ก่อนเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำนะครับธุรกิจที่ของมารินทำมีอะไรบ้างเรื่องของการเทรดใช่ไหมครับเรื่องของmarketing เรื่องของAmway อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าการสร้าง network marketing การสร้างระบบเครือข่ายเราก็จะต้องมา ศึกษาเรียนรู้หลักการทำธุรกิจถูกไหมครับการลงทุนการบริหารคนการบริหารเวลาการพัฒนาตัวเองต่างๆนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีเสร็จแล้วเราได้ความรู้มาเนี่ยเราก็เอาไปลงมือทำลงมือทำคือไงก็คือเอา knowledge หรือความรู้ที่ได้มาเอาไป execute หรือเอาไป take action กับมันนะครับเรียนให้รู้อย่างเดียวไม่มีประโยชน์ถ้าไม่เอาไปลงมือทำโอเคไหมเราก็ลงไปลุยเลยอ่ะงานที่ถ้าเป็นงานเทรดเราก็ลงไปเทรดใช่ป่ะครับเราก็ต้องลงมือเทรดแล้วก็ลงมือแบบเริ่มสอนเริ่มเปิดเพจเริ่ม คือ take action นะครับ take action ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวโอเคไหมส่วนเรื่องของการทำ Amway อย่างเงี้ยเราก็ take action เหมือนกันก็คือเริ่มจากการ ไปชวนคนใช่ป่ะแต่ว่าเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะการไปชวนคนอ่ะเราก็ได้เรียนรู้ว่าการไปชวนคนมันไม่ใช่ว่ะ <laughs> เราต้องนำเสนอคนที่เขาสนใจสิ หรือว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงให้คนรู้สึกว่าอุ๊ยเขาสนใจธุรกิจเราหรือเขาสนใจแบบสินค้าบริการของเราเนี่ยเห็นไหมครับเราก็จะพอลงมือทำไปเรื่อยๆเราทำข้อผิดพลาดเราเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดแล้วเราก็เอากลับมาปรับปรุงแก้ไขมาเรียนรู้เพิ่มอีกแล้วเราก็เอาความรู้ใหม่ที่เรียนอ่ะเอามา mix กับเอามาแก้ไขปัญหา solve problem ปัญหาเดิมเราก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ผลลัพธ์ใหม่ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่เราเริ่มต้น start small ส่วนเรื่องการ start small เนี่ยก็คือเริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าคือมันเป็นความคิดที่เอาจริงๆอ่ะมันเป็นความคิดที่ผิดนะจะก็พูดเลยกันละกันว่าส่วนตัวคิดว่ามันผิดที่ถ้าเราคิดแต่ว่าแบบเงินจะแก้ปัญหาการไม่มีเงินอ่ะเราคิดผิดอ่ะ จริงๆอ่ะการไม่มีเงินอ่ะแก้ปัญหาด้วยมันแก้ปัญหาด้วยการหาความรู้และประสบการณ์แล้วก็ไปลงมือทำนะครับไม่ใช่แก้ปัญหาได้ด้วยเงินสังเกตไหมคนที่ มันจะเป็นเรื่องที่ ถ้าคนอ่านหนังสือเยอะๆหรือว่าได้ยินเรื่องของคนเขาเรียกว่าเรื่องอะไรนะสำล้อถูกหวยปะ ถ้าอยู่ดีๆคนที่ไม่มีความรู้ด้านการเงินน่ะเขาได้เงินมาแบบ5ล้าน10ล้าน20ล้าน ค่าเฉลี่ยจากที่ได้ดูมาก็คือน่าจะไม่เกิน 5 ปีอะสุดท้ายเงินจะกลับไปอยู่กับคนที่รวย <laughs> เงินจะออกไปจากเขาหมดเลย เพราะว่าเขาไม่มีความรู้financial knowledge หรือความรู้ด้านการเงินที่จะรักษาเงินนั้นไว้ได้ หรือคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเงินนะเนาะ เงินมันก็ไม่อยู่ด้วยหรอกใช่ไหมทีนี้การที่จะทำธุรกิจได้นะครับlet's say อันนี้พูดถึงเรื่องของการทำระบบเครือข่ายขึ้นมาเลยแล้วกัน ก็มารินก็หาความรู้นะครับ ก็ฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำ Amway ในการทำเครือข่ายว่า เฮ้ย เขาทำยังไง เขาผ่านอะไรมาบ้าง จุดเริ่มต้นเขาเริ่มยังไง เขาหาความรู้ใช่ไหม เขาดูจากตรงไหน เราก็ไปดูบ้าง ก็ไปดูความรู้เรื่องสินค้าผลิตภัณฑ์บริษัท การแนะนำลูกค้า การทำทีมงานสายงาน การสร้างธุรกิจ เข้าใจธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆด้วย อย่างเช่นRich Dad Guide to Investing ใช่ไหม อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเอง อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เริ่มจากเล็กๆไปก่อน เริ่มทำจากการที่ลงทุนน้อยที่สุด หรือไม่ลงทุนเลย <laughs> แล้วก็เริ่มใช้ผลกำไรที่มันเกิดขึ้นจากกิจการที่เราสร้างจากศูนย์น่ะ ค่อยๆเอามาอัปเกรดกิจการเรื่อยๆ เขาเรียกว่าเอาเงินที่ได้หรือว่า income อ่ะ เอามา invest ใน business ก่อน เอามาลงทุนกับกิจการตัวเองก่อน เอามาอัปเกรดในการแบบ เอ้ย เรียนเพิ่มไหม หรือว่าเริ่มแบบไปเข้าสังคมมากขึ้น หรือว่าเริ่มเอามาอัปเกรดแบบอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทำมาหากินมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่คิดถึงเรื่องแบบการ buy พวก luxury หรือว่าการซื้อของอะไรที่มันไม่จำเป็นที่มันสร้างหนี้สินนะ อันนี้ก็คือการ start small นะครับ ก็คือเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน โอเคไหม เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อที่จะทำเงินได้ ประเด็นที่2คือเรื่องของไม่มีเวลา อันเนี้ย การไม่มีเวลารู้ไหมแก้ปัญหาที่ตรงไหน การที่ไม่มีเวลา ถ้าเราบอกว่าไม่มีเวลา หรือเราไปเจอผู้สนใจธุรกิจ หรือคนที่อยากจะทำงานกับเรา เขาบอกว่าเขาพูดว่าไม่มีเวลานะครับ เราไม่ต้องไปไฟกับเขานะ <laughs> โอเคไหม แต่คนที่ฟังคลิปนี้ mindset จะเปลี่ยน วิธีแก้ปัญหาของการไม่มีเวลาคือการเปลี่ยนตรงวิธีคิดก่อน ไม่ได้แก้ที่อะไรเลย แก้ที่วิธีคิดตัวเองก่อนนะครับ มันจริงไหมที่เราไม่มีเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากันไหม 24 ชั่วโมง ใช่ป่ะ ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตหรือรายได้ หรือ financial status หรือว่าสถานะทางการเงิน หรือสภาพชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันต่างกัน เพราะการบริหารจัดการเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ประเด็นแรกที่อยากจะบอกทุกคนที่ฟังคลิปนี้เลยคือ ลองคิดดูดีๆนะ ว่าโดยเฉพาะคนที่บอกว่าเราไม่มีเวลา ลองคิดดูดีๆ ว่าวันนี้ เราเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก ลอง list ออกมาดูซิ มีอะไรบ้างที่เราเอาไปทำแล้วมันไม่ได้สร้างมูลค่าอะไร มันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไร มีใช่ไหม มีใช่ไหม ทุกคนน่าจะต้องมีนะครับ <laughs> ไม่บอกแล้วกันว่าอะไรบ้าง แต่ทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจ มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แก่ใจใช่ไหมครับ ผมก็เคยมีเหมือนกัน แล้วก็เราก็แค่ เอาเวลาจากไอ้สิ่ง พูดตรงๆได้ไหมอะ เอาเวลาจากไอ้สิ่งไร้สาระ หรือว่าที่มันไม่สร้างมูลค่า ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าพวกนั้นน่ะ เอามาเปลี่ยนมาเรียนรู้มาศึกษา เอามาสร้างชีวิตดีกว่าไหม อันนี้คือพูดให้คิดนะ แต่ว่าถ้ายูรู้สึกแบบ offend หรือว่ารู้สึกแบบถูก offend อะไรเงี้ย ก็ปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับ mindset ใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าพร้อมแล้วก็จงรับมันไปนะครับ เพราะว่าคำว่าไม่มีเวลามันไม่มีอยู่จริง มันอยู่ที่การบริหารจัดการเวลาของเราบางคนก็จะบอกว่า โอ้มีงานประจำก็ต้องทำ OT ก็ต้องทำอะไรอ่ะ ลูกก็ต้องดูแลครอบครัวภาระนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ คำถาม ใครเป็นคนสร้างพวกนี้ขึ้นมา เราเองหรือเปล่า ที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็เอามาผูกพันตัวเองทำให้เราไม่มีเวลา อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ในเมื่อเราตอบได้แล้วว่าเออใช่ แต่แล้วเราจะทำยังไงต่ออ่ะ ก็เราทำไปแล้วอ่ะ มันย้อนกลับไปแก้ไม่ได้แล้วอดีตใช่ไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว เราวางแผนอนาคตสิครับว่าต่อไปอ่ะ เราจะทำยังไงต่อ เราจะอยากเป็นคนไม่มีเวลาอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ใช่ไหม เราอยากเป็นคนไม่มีเวลาไปจนแก่จนวันตายเลยหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ใช่ปะเพราะฉะนั้นมันจะ มีเวลาเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะคิดออกเองอะว่าเฮ้ยเราจะเอาเวลาช่วงไหนดี วันหยุดวันอาทิตย์วันเดียว เข้าฟังอบรมไหม หรือว่าเปิด YouTube ฟังตอนขับรถแล้วรถติดอยู่ หรือว่าช่วงที่กำลังอาบน้ำหรือกินข้าวเปิดพอดแคสต์หรือว่าดูอะไรไปก่อนไม่ถนัดที่จะอ่านก่อนนอนอ่านหนังสือสักวันละบทนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ไหม หรือตื่นให้เช้าขึ้นสัก1ชั่วโมง <laughs> เริ่มเอาเวลาที่จะไปดูหนังดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ผมทำมานะ เราก็เริ่มแบบลดเวลาตรงนั้นลงคือถามว่ายังดูหนังยังเล่นเกมอยู่ไหมก็ยังทำอยู่บ้างนะครับแต่แค่ว่าเราลดตรงนั้นลงแล้วก็เอามาเพิ่มกับการเรียนรู้ในการสร้างธุรกิจการสร้างชีวิตมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับอันเนี้ยคือรวบให้ทั้งหมดเลยว่าไม่มีเงินไม่มีเวลามันเป็นสิ่งที่เราอ้างขึ้นมาเองอะ ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนได้และนี่คือวิธีทั้งหมดที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองทำดูนะครับ เราใช้เวลาแค่ ไม่กี่ปีเองอะดีกว่าเราทำงานเหนื่อยไปตลอดชีวิตเนาะเราเอามาสร้างชีวิตก่อนแล้วเวลาที่เหลือถ้าเราสร้างเสร็จไวอะภายในแบบ 2-3 ปีไม่เกิน5ปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสามารถแบบทำได้อะ ชีวิตที่เหลืออยู่เวลาที่เหลืออยู่เราไปทำสิ่งที่เราชอบได้เลยแบบนี้ดีไหมโอเคไหมครับ ถ้าโอเคก็ลองทำดูเนาะโอเคนะคลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้ให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้นะครับถือว่าเป็น inspiration แล้วก็ อาจจะทำให้ฉุกคิดนิดนึง หรือบางจุดอาจจะแทงใจดำไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าหวังดี love you นะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้